ได้เริ่มเลย
อ๋อเริ่มแล้วเหรอโอเค มีอะไรบ้างนี่กับหัว นี่คืออุลตร้าแมนเวอร์ชันแรก แล้วมันก็มี อุลตร้าแมน มีทาโร่ มีทิก้า มีคอสมอสเอ้ยไม่ใช่คอสมอส
มันต้องกดให้โฟกัสปะ
ใช่
ไม่เกี่ยว เอายัง
ชื่ออะไรเมบิอุส ซีโร่ ไทกะ แซด แล้วก็ตัวอะไรวะ อ๋อ เด็ก เอ้ย ชื่ออะไรวะ
ไม่รู้
ทิกเกอร์ ทิกเกอร์ เออ ทิกเกอร์ โอเค อยากได้หมดเลย แล้วมี secret หนึ่งตัว ซึ่งไม่รู้ secret อะไร ลืมถามร้านมา
เปอร์เซ็นต์
<laughs> อ่ะเริ่มเลย
เปิดไง
เปิดเลย เปิดอย่างนี้ขึ้นมาเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ เปิดง่ายๆอย่างนี้เลย
อ๋ออันนี้ไม่ต้องเจาะเหรอ
เปิดพร้อมกัน ใช่ไม่ต้องไอ้นี่ ออกมาเป็น อุ้ย
ผมว่าผมได้ตัวดี
อุ้ย เชี่ย มาถึงก็ได้ อ๋อ ผมอยากได้ซีโร่กับทาโร่ฮะ อยากได้ซีโร่กับทาโร่รู้ไหมได้อะไร
เดี๋ยว
เฮ้ย รู้แล้วได้อะไร
เฮ้ยผมขนลุกเลยพี่อยากได้ตัวไหนนะ
ซีโร่กับทาโร่ก็คือ2ตัวนี้
พี่
พี่ได้ซีโร่เหรอ กรี๊ดเลยนะ เฮ้ย แล้วผมได้เลยรู้ป่ะ ผมได้ทาโร่เฮีย โชว์ก่อน ทาโร่อุลตร้าแมน Number Six ที่ชอบในยุคโชวามากที่สุด ส่วน นีโอเฮเซก็คือ ซีโร่ครับ ได้มาเฉย
อาเจมือทอง
เชี่ย มือทองของจริง ของน้องวีก็ตามนั้น
ไม่รู้
ไม่รู้แล้ว แต่ว่าได้ซีโร่กับทาโร่แล้ว ที่อยากได้จริงๆ
แต่ว่าซื้อมาอีกกล่องหนึ่งเพราะว่าซื้อให้น้องของขวัญวันเกิดเดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่าน้องจับได้ตัวไหน
โอเค เดี๋ยวต่อเสร็จมาอัดให้ดูอีกรอบ
บายเอ้ยเราไอ้นี่เลยก็ได้นะเราต่อเลยก็ได้นะ ต่อแล้วก็วางเนี่ย
ได้
หรือมันยาวไปอ่ะ
ยาวไป
โอเค